โรงงานตาม นู่นนี่นั่นนะน้องอ๋อยก็ไปทำงานโรงงานนะมีเพื่อน จากบ้านเดียวกันเนี่ยไปทำงานด้วยกันเขาก็จับปลาเป็นก็คือสามารถที่ น้องอ๋อยใจกลับมาอยู่บ้านคือที่นี่
ค่ะขณะนี้นะคะก็ได้เริ่มเปิดพิธีเปิดวิชาลัยผ้าทอหนองบัวลำพูศิลป์เรียนรู้และออกแบบขวัญตาสู่การเป็นเมืองแฟชั่นผ้าทอพื้นเมืองนะคะ
ลายพระราชทานนี่ซึ่งที่นี่ก็สามารถที่จะผลิตได้เลยนะคะสวยงาม
แล้วหลังจาก
มาแต่กกแต่เขา จากลุ่ม